สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ohmza ครับวันนี้ผมจะไปเล่นเกมที่มีชื่อว่า Faithless กันนะครับอันนี้จะเป็นการเล่นครั้งแรกของผมเลยนะครับ เราโหลดสักครู่ครับ เกมเริ่มแล้วนะครับ ก่อนเข้าเล่นครับผมเห็นเขาบอกว่าไม้กางเขนสามารถที่จะสู้ศัตรูได้นะครับ เดือนตุลาคมปี 1982 วันที่ 21 ครับ ในเรื่องคือเหมือนมากำจัดปีศาจครับ เป็นเรื่องเล่าต่อกันมาเนาะ โอเคเขาบอกว่าให้ใช้ไม้กางเขนครับ หาคีย์ก่อน กุญแจน่าจะอยู่แถวสุสานละกัน นี่ไง อ๋อ สามารถใช้งานโจมตีได้นี่ได้คีย์มาแล้ว ฟึบ ไขไปเลยครับฟึบ เมเชอร์ คุยกับเธอก่อน บอกว่าให้ช่วยลูกของเขาด้วยครับ เหมือนเขาโดนจับตัวไป กุญแจอีกแล้ว ต้องหาอันใหม่นะครับ ฟาดไปเลย ไม่มีอะไรครับตรงนี้ ตัวละครไม่สามารถวิ่งได้นะครับ มีมีด โอ้ ตกใจ ประตูขวาล่ะ มีคีย์ไหม
Nope.
อาจจะต้องไล่พวกวิญญาณชั่วร้ายให้หมดก่อนก็ได้ครับ เขาจะให้กุญแจเรามา ลองคุยดูสิฟึบ เหมือนเดิมครับ ประโยคเดิม สำรวจกันต่อนะครับ ตรงจานเคลียร์แล้ว มีชั้น2ด้วยนะเพิ่งเห็น เดี๋ยวขึ้นไปดูก่อนแล้วกัน ปุ๊บ ฟาดไปเลย กับไล่วิญญาณเนาะ ตุ๊กตาหมี สีขาว อาวุธ OP มากนะครับ ที่เขาบอกเลยครับว่า จัดการได้ทุกอย่าง เพิ่งสังเกตนะครับ มีเลือดตรงทางขวามือด้วย อ้าวเพเตอร์ เดี๋ยวตีก่อน ไล่วิญญาณชั่วร้าย คุย เขาบอกว่าห้องใต้ดินนะครับ ไปต่อไม่ได้ครับตรงนี้ อุ้ยกะโหลก เจอแล้วหาตั้งนาน ไปกันเลยครับ ปึ๊บ เปิดสวิตช์ก่อนสีเขียวแล้วกัน เพราะว่าใน EP ก่อนผมก็ได้ใช้เอากุญแจสัมผัสนะครับ ฮัลโหล บิลลี่หรือเปล่า นี้สัมผัสได้ว่ามีวิญญาณนะครับ เหมือนเดิมครับต้องการความช่วยเหลือ นี่ไงไล่ขับไล่ครับ ปึ๊บ วิญญาณออกจากร่างแล้วนะ วิญญาณชั่วร้าย แสดงว่าเข้าสิงจริงครับ เขาก็งงว่า เอ๊ะ มาทำอะไรที่นี่ เกิดอะไรขึ้นบิลลี่ ไปหาคีย์ก่อนดีไหม โอ้ มีของจริงเว้ย เอาไงดี สู้ เอ้ย อย่าเข้ามา ช่วยด้วย โว้ อุ้ย กุญแจต้อง drop จากบิลลี่นี่แหละ วิ่งทะลุกำแพงเฉยเลย ทำลายอาคมนะครับ เลือดเหลือประมาณ 70% ครับผม กุญแจอยู่ตรงนี้ รูปแบบเพลินดีครับ มีการสู้บอสด้วย สู้ศัตรูด้วย ประตูนี้ ฟึบ ขับไล่กันต่อครับ ต้องไปหาแฉลงครับจุดนี้ เอ้า ขับไล่ อุ้ย เต็มเลย เหลือชั้น2นี่แหละ โอ้กุญแจเต็มเลย พัซเซิลดูซับซ้อนดีนะครับ ปึ๊บ เอาอาคม เหมือนห้องมันเกิดใหม่มาเรื่อยๆนะครับ ผมก็เล่นงงๆอยู่ เอออย่า อุ้ย ลดไปอีก 10% ปึ๊บ study key อ่ะ ลองไขไปก่อน โอเค ถือไม้กางเขนไว้ ยังไม่ได้ออกจากที่นี่เลยนะครับ มีรอยมือ ตอนนี้ขึ้นไปได้แล้วครับ ตรงนี้ตอนแรกยังไปไม่ได้ อุ้ย ขึ้นไปสิครับ ขับไล่ เราควบคุมไม่อยู่ เตรียมจุกเลยนะครับ เรียบร้อย ถอยก่อน ตั้งหลักก่อน คุณรู้สึกยังไงบ้างบิลลี่ ฉันไม่ใช่บิลลี่ อ้าว แล้วคุณคือใคร โอ้มาแล้ว ในที่สุดฉันเป็นอิสระแล้ว ไม่นะ จบแล้วครับ เอ้ย อะไรอ่ะ ฟันไป เลือดเยอะมาก หรือว่าจบแล้ว อุ้ย ดับไฟดับไฟไม่ใช่ไปสู้บอสดับไฟครับ ดับให้หมดตีไปเรื่อยๆ โอ้แย่แล้ว อีกอันเดียว ตีที่ตัวบอสเหรอครับเดี๋ยวไฟมันก็ดับเอง จุกไปเรื่อยๆ ไปตรงไฟก่อนละกัน ไม่มีที่เติมเลือดเหรอ เขาไปแล้วนี่คือเขาจะต้องไปหยุดปีศาจตัวนี้ครับก่อนทุกอย่างจะสายเกินไป ต้องลงแล้วนะมันไม่มีทางไปแล้วล่ะปึ๊บ มาหลังตรงที่ต้องใช้แฉลง หาคีย์ก่อนนะครับสแกนได้ครับผม โอเคทำพิธี ได้คีย์มาแล้ว ฝาโลงจะเปิดนะครับ ไปไขทางซ้ายได้เลย อันนี้จะรอดถึงจบเกมหรือเปล่านะ ปึ๊บ ลงล่าง อุ้ย แอค2ครับชั้นใต้ดินครับผม พัซเซิลแน่เลยต้องหมุน ให้มันด้านเดียวกันก่อนเนาะลองดู อ๋อดูตรงนี้ รับทราบดำลง เหลืองขึ้น แดงขึ้น ประตูได้ถูกปลดล็อกนะครับ ด้านนี้เนาะ โอ้ยเขาคิดว่าที่นี่เหมือนมีปีศาจอยู่ ขับไล่ทุกอย่างนะครับต้องพังให้หมด มันน่าจะมีผลนะ เต็มเลย ตุ๊กตาหมี รูปภาพสแกนได้ไหมไม่ได้นะครับ อุ๊เสียงอะไรอุ๊ ตาแมว ทำลายซับปลดปล่อย รูปภาพเกือบ น่าจะเคลียร์หมดครับ ไปตรงกลางต่อเลยอาจจะเป็นนกลไกที่ทำให้ประตูด้านหน้าเปิดก็ได้นะครับ มือใคร ดีไม่ไปเหยียบนะครับ ต้องหากุญแจสีแดง เอาอีกแล้ว อยู่ตรงกระดูกแน่เลย
Nope.
ตัวละครสามารถกระโดดได้นะครับ ถ้าวิ่งได้จะโอเคมากเลยเนาะ อ๋อประตูนี้ไม่ได้เข้าเลย ปึ๊บ เริ่มหลอนเริ่มกลัวแล้ว ประตูเดียวแล้วนะ ตาแมวโอ๊ยมันไม่ใช่ตาแมวมันเป็นวิญญาณเลย ไล่พังเข้าของก่อน นี่ไงครับคีย์โอ้โหหาตั้งนานปึ๊บ ไม่มีอะไรให้ทำลายแล้วนะครับ ดูกันต่อเลย เดี๋ยวค่อยมาทำรอบนอกแล้วกันผมว่า ถ้าหาครบตรงกรงนั้นน่าจะเปิด ไปเลยครับในเนื้อเรื่องหลัก เอา มีการบอกประตูล็อกด้วย ตอนนี้อยู่ในต้นไม้ปีศาจนะครับอยู่ในความมืด ทางก่อนครับสเต็ปแรก ปึ๊บ ด่านค่อนข้างที่จะมืดนะครับ และสำรวจให้ทั่วก่อนมาตีรอเลยครับบอส ทำ damage ได้ครับตรงนี้ ให้ครบทุกตัว คนไหนตัวจริง เดี๋ยวรอ cutscene ก่อนละกัน โอ้ประตูถูกเปิดออกแล้ว ออกแนวคล้ายๆ camping เนาะโอ้มืดมากเลย เกมเขาให้ดำเนินไปต่อนะครับโอ้ยืนตั้งนาน กดจากระยะไกลได้ครับผม อ้าว ยังไงอ๋อตอนแรก เขาบอกว่า ให้เดินตามแสงโอเพนนะครับระวังตก ค่อยๆเดินครับระวังมันลอก ปึ๊บ จุดไฟ ดูกันต่อครับ อุ้ยต้องมีตัวจริงสักตัวหนึ่งเปิดสวิตช์ครับผม หุ่นลำลองเสื้อ ดูสถานการณ์ไว้ก่อนโอเคชิดขอบได้ โอ้ อยู่มุมไว้ก่อนเลย ตรงนี้มันแปลกๆ ตีไปเลย นี่ตัวจริง เออว้าว จัดการมัน มันไปไม่ได้ เขาไปแล้วใช่ไหม ตรงเทียนเป็นจุดโฟกัสนะครับ ว้าวว้าว เดี๋ยวนี่มันตัวผมเองนี่ โดนสิ่งเข้าให้แล้ว ผีเจ้ากรรมนายเวรว้าว เอ้ย
Oh no!
ตี รีบตีเร็ว ไม่งั้นเราโดนมันฆ่าแน่ ถึกมาก น่าจะทุบไปเรื่อยๆครับเพราะว่าดูรอบๆก็ไม่มีอะไรเลย ได้พังแล้วครับอีก 10% เรียบร้อย มาตรงที่เขาบอก รอดนะครับ โอ้ โอ้นี่บอสเร็วๆตัวจริงเสียงจริงฟาดรอไปก่อน โอ้ ไว้เจอกันใหม่ รอ cutscene ก่อนดีกว่า โอ้ มีคนมาช่วยครับเขาบอกว่าเป็นพ่อของเฮเลล่า เขาให้ตามตัวละครคนนี้ไปครับ ไปกำจัดปีศาจด้วยกัน act 3ครับผม โอ้เดินทางไกลมาก เลือดก็ไม่ save นะครับถ้าตายก็นะ คงต้องเล่นใหม่นะครับหรือไม่ก็ต้องใช้ game pass ในการชุบเนาะ เหมือนเดิมครับ ไม่เป็นไรครับมีคนช่วยรอบนี้ ทำพิธีก่อน ตาม step บอสต้องปรากฏตัวแน่ครับตรงนี้ อันนี้เรียกเป็นบาทหลวงก็ได้เนาะ กำลังทำพิธีอยู่ เขาให้เรามาจุดไฟนะครับ เปิดตรงไหนกุญแจ เก็บไปก่อน ปึ๊บ ชั้น2มี2ชั้นครับโอ้มีหลายจุดเลย ได้ yellow key มาครับ โอเค cutscene ขึ้นมาแล้วได้กุญแจสีเหลืองมาแล้วมันต้องทำอะไรแน่ๆ บูชายัญ โอ้ บาทหลวงช่วยด้วย แอบข้างหลังไว้ <laughs> อุ้ยลอยได้ มายากล โอ้นี่ไงวิญญาณสิงอยู่ในตุ๊กตาหมี เตรียมเลย ให้บาทหลวงแทงก่อน ลายหมดแล้วเว้ย เอ้ยช่วยด้วย ไม่เกี่ยว ว้าว ตรงนี้ไม่ปลอดภัยเว้ย ผมว่าแรงอ่ะ ชั้น2เป็นชั้น2เลย โอ้ ชั้น2ไม่ให้ขึ้นนะครับหลบไปก่อน ให้เขาไล่ไปตรงนี้หลบได้หรือเปล่า มันทะลุครับ object ทะลุเอ้ามีทางลงข้างล่าง yellow key เร็ว เข้าโอ้โอ้ปืน อุ้ยอุ้ย โอ้ย โอ้ย ช่วยด้วย ปืนอยู่ข้างล่างต้องเก็บปืนไปยิงนะครับไม่งั้นไม่รอด โอ้บิลลี่มาแล้ว ได้ปืนมาแล้วโอเค ยิงมาเลย รอก่อน โอ้ถือมารอแล้วครับ ไปเถิดนะ สงบสติอารมณ์ไปเอ้ากระสุนยิงไปแล้ว ฟาดไปก่อน แล้วเมื่อกี้ให้เอาปืนมาทำไม ขับไล่วิญญาณครับเหมือนบาทหลวงเขาน่าจะสะกดจิตเรียบร้อยแล้วให้เราใช้ไม้กางเขนกำจัดศัตรูนะครับ เอาเลย พลังบอลเกนกิ ว้าว อย่าอยู่กับที่คำห้ามติดอะไรทั้งสิ้นมันขึ้นขาวๆตรงนี้ ป่าบาทหลวงด้วยนะครับโอ้ยมือ อย่าอู้สองอย่างเลย จุกไป ว้าว อ๋อนี่ไงตีได้มันขึ้นออร่านี่ไง อุ้ยอย่าใจเย็นหมุนไปเรื่อยๆให้พลังมันหมด ที่ขาวๆคือมันเหมือนพลังมันลดลงนะครับ เสื่อมไปเรื่อยๆโอ้ยอย่า ช่วยด้วย โอ้3 4 5 6ลูก อ๋อเป็นชื่อท่าครับก็คืออย่าไปโดนดีกว่ารอให้บาทหลวงท่องบทเนี่ยสวดให้เสร็จ เมื่อกี้ขึ้นขาวๆ ให้ไปทำอะไรหรือเปล่านี่ อ๋อโหยวนเป็นชั่วโมงเว้ยตรงนี้ละกันที่ยังไม่ได้จุดนะครับ โอ้โว้ ลบเร็ว เรียบร้อย รอบนี้ไปชั้น2ได้ อะไรเนี่ยเว้ย เอาจุดให้หมด มือมา ช่วยด้วยอู้อู้เว้ยเว้ยเว้ย หลบเร็วอย่า จุกไว้จุกเข้าไว้ อุ้ยเสียเวลาวนตั้งนานขออภัยด้วยครับ มันติดตาม ท่านี้มันติดตาม โอ้แล้วฟังนู้นเว้ยเว้ยเว้ย เหลือติ่งแมวแย่แล้วอันสุดท้าย อย่า เว้ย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  ขึ้นชื่อท่าขึ้นชื่อท่า เว้ย โอ้ย โอเค ลงไปดูก่อน เอานี่ไงออกร่างไปแล้ว ไม่ได้ดูคัตซีนเลย ก็คือวิญญาณหายไปแล้ววิญญาณชั่วร้ายเขาคงต้องให้ตีแหละครับตามเนื้อเรื่อง วิญญาณออกไปแล้ว โอ้เป็นกระดูกเลยครับ อ๋อ นี่เขาเป็นอิสระแล้วครับ
Thank you.
ลาก่อน สู่สุคติบิลลี่ ไม่ต้องเสียใจนะไฮโจ คิดซะว่าเราทำดีที่สุดแล้ววันนี้ เรียบร้อยครับผม Good Ending ครับ เย้ ผมว่าถ้าผมตายครับน่าจะ Bad End วิวสวยดีนะตรงนี้ ไปวนตั้งนานครับคุณผู้ชม ด่านบอสเนี่ยเขาให้คุณผู้ชมจุดไฟอย่างเดียวเลยครับ แล้วก็หลบกระสุนด้วยนะ Good End เย้ สนุกดีครับ เล่นครั้งแรกก็ท้าทายดี และนี่ก็คือเกม Faithless นะครับ คุณผู้ชมสนใจก็มาลองเล่นกันได้ครับ เล่นกันหลายคนสนุกดีครับ เป็นแนว puzzle แล้วก็ได้ต่อสู้กับบอสด้วยครับ แล้วก็ไขปริศนาต่างๆ ไว้เราดูกันต่อในอัปเดตต่อไปของเกมนี้นะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ เจอกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ